ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ TN ครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็ยังไม่มีอะไรเนาะก็มาตอบคำถามให้เหมือนเดิมนะครับก็ช่วงนี้ ใคร เล่นเหรียญบิตคอยน์ก็ช่วงนี้ลงหนัก หนักเยอะเอาการอยู่นะครับ เมื่อปลายปีที่แล้วมันอยู่ราคา2 ล้าน เมื่อเช้าผมเปิดดูมันน่าจะเหลืออยู่เท่าไหร่วะ 670,000หรือเปล่านะจำไม่ผิดเนาะ เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ต้องพูดถึงเลยเนาะตลาดบิตคอยน์ ก็จริงๆอ่ะถ้าใครเล่นอยู่นะผมแนะนำนะให้ลองฟังลุงโฉลกดูนะครับก็คือยังไงมาผมก็ออกก่อนนะออกตอนที่มันเกิดสงครามนะก็คือออกก่อนแล้วก็จังหวะเข้ามาก็เลย ขาดทุนเท่าไหร่ มีอยู่เหรียญหนึ่งที่ถือไว้แล้วก็ไม่ยอมขายเลยก็หายไปเยอะอยู่นะก็ตอนที่ผมซื้อ80 บาทนะ วันผมเข้าไปดูเหลืออยู่1เหรียญต่อ15 บาทนะครับก็เหรียญ ADA ก็ไม่เป็นไรเนาะเงินส่วนนั้นก็เป็นเงินเย็นเนาะก็คือผมไม่ได้รีบร้อนแล้วก็ มันยังไงมันเสียได้ไม่เป็นไรนะก็คือ เป็นการซื้อความรู้นะครับสำหรับบิตคอยน์เนาะคริปโตเคอเรนซีนะก็หวังว่าไม่นานนะมันก็คงจะกลับไปเหมือนเดิมเนาะก็ มันก็คล้ายๆตลาดหุ้นเนาะการลงทุนมันมีขึ้นมีลงมันอยู่ที่เรารู้จังหวะมันมากกว่า ไม่มีใคร รู้อนาคตได้ <coughs> ก็คือยังไงอ่ะ เมื่อก่อนนี้ผมเคยรับปากไว้ว่าถ้าผมถึง100,000เมื่อไหร่ผมก็จะมาบอกเทคนิคนะแต่ตอนนี้มันลงกระจุยกระจายเลยแล้วก็ผมก็โดดออกมาพักใหญ่ๆแล้วก็ยังไม่รู้จะเอาอะไรแนะนำเนาะก็ติดไว้ก่อนเนาะเรื่องสำหรับเหรียญก็มีทักมาถามผมอยู่ว่า ผมไหนนะครับก็ช่วงนี้ถือไว้เหรียญเดียวนะครับก็คือ ADA นะนอกนั้นผมโละทิ้งตั้งแต่ตอนที่ว่ามันเกิดสงครามแล้วเนาะก็รอจังหวะใหม่รอเข้าใหม่ ไม่รู้ว่าปีนี้มันไหมก็ ไม่แน่ใจดูไปเรื่อยๆเนาะก็โอเคนะครับก็มาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่าก็วันนี้จะมาตอบคำถามให้เหมือนเดิมนะครับก็คำถามแรกมี พี่ท่านหนึ่งเขาบอกว่า พี่ครับผมจะถามว่าหลอดเก็บลมผมยาว40เซนหนา 1.5 สามารถอัดสัก 1,200 ได้ไหมครับเป็นหลอดสแตนเลสนะครับอันนี้ผมมองว่ามันบางไปนะ มันอาจจะได้นะแต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับก็คือถังดับเพลิงที่ผมเคยผ่าวัด มันแค่ 1.2 เขามันก็ 1.2 แล้วนะอันนี้มัน 1.5 มันก็หนักกว่ากันนิดเดียวอันนั้นเขาก็อัดอยู่ที่แรงดันแค่400ถามว่า 1.5 มันรับได้ไหม 1,200 อันนี้มันก็ตอบยากนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะทดสอบก็ทดสอบได้นะครับก็เอาน้ำใส่ลงไปเนาะน้ำใส่ลงไปให้เต็มแล้วก็ลองอัดลมดูนะครับแล้วก็เอาหลอดไปแช่ในกระมังก่อนเนาะแล้วก็ลองอัดดูว่ามันรับได้ไหม 1,200 ทิ้งไว้สักพักมันอันตรายไหมแต่ผมมองว่ามันบางไปนะครับสำหรับถัง 1.5 มิลเนาะ ก็มีพี่ท่านหนึ่งนะเขามาคอมเมนต์ว่าเขาอัดได้นะแต่ผมก็ไม่การันตีนะครับผมว่ามันบางไปเนาะสำหรับ PCP เราเล่นเอาปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า หลอดลมเดี๋ยวนี้ก็ ถ้าเราไม่อยากซื้อก็หาที่มันหนาหน่อยเนาะเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง ยังไงก็เอาปลอดภัยไว้ก่อนเนาะเล่นเล่นยังไงก็ให้คิดถึงความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ มันอาจจะได้นะ ผมก็ไม่การันตีว่ามันไม่ได้นะครับ อันนี้คุณเหนือเมฆ พี่เคยใช้ยิงตรงทำความเร็วสูงสุดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ ผมเคยเล่นใหม่ๆนะครับ ตอนนั้นลำ23 นิ้วนะ แล้วก็เป็น หลอดอลูมิเนียมนะครับ รู้สึกว่า จะอัด ตอนนั้นผมต่อเล็กด้วยแหละ แต่เล็กมันไหลนะครับ ก็คือเล็กมันไหลไปที่2,200นะ ก็ผมวัดความเร็วได้ที่1,000 1,000กับอีก40นะ ก็ ถ้าจำไม่ผิดนะ1,040หรือ1,050นี่แหละ แต่ตอนนั้นน่ะ ผมไม่ได้ยิงเอาทำกลุ่มเนาะก็คือพอมันไหลแล้วผมก็อยากรู้ว่ามันวิ่งอยู่เท่าไหร่ก็เลย ลองยิงผ่านเครื่องวัดดูก็วิ่งเป็นพันอยู่เหมือนกันเนาะแต่ผมมองว่า PCP มันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นนะมันอาจจะวิ่งได้แต่ลูกมันอาจจะเสียทรงเนาะ ด้วยความอ่อนของลูกของเนื้อตะกั่วที่เป็น PCP นะมันก็ผมว่ามันไม่เหมาะกับความเร็วที่สูงขนาดนั้นเนาะถ้าถามผมความเร็วเท่าไหร่เหมาะสม มันก็ขึ้นอยู่กับลำนะ ถ้าลำยาวก็ สัก 800 กว่าๆนะครับ ก็น่าจะเหมาะสมสำหรับ PCP นะครับ อันนี้คือเขาถามว่าเคยทำความเร็วสูงสุดเท่าไหร่ ก็เท่าที่ผมเคยทำไว้ก็1,000กับอีก50นานแล้วล่ะ3 ปีแล้วมั้ง อันนี้คุณชายอิสระนะครับเขาบอกว่าอัดลมไปแล้วไม่ได้ใช้5-6วันลมลดจาก 3,000 เหลือ 2,400 หารูรั่วไม่เจอ หรือมันค่อยๆลดเองได้ครับ มันไม่ลดเองนะ ผมว่า มันก็อาจจะมีส่วนนิดหน่อยนะที่มันลดเองอ่ะแต่ผมมองว่ามันต้องลดเองไม่ได้ก็คือ ถ้ามันจะลดเองได้ มันก็ต้อง อยู่ที่อุณหภูมิรอบๆนะครับ ก็คือ ถ้าอุณหภูมิมันร้อน มันจะขยายนะ ก็คือแรงดันมันก็จะเพิ่มขึ้น พอมันเย็นแรงดันมันก็จะลดลง ถามว่ามันจะ อยู่ตลอดไหมเดือนนึง ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมว่ามันก็อาจจะไม่อยู่ตลอดก็ได้ มันเหมือนรถยนต์นะ ที่เวลาเราไม่ได้ใช้จอดทิ้งไว้สัก3 เดือนยางมันก็แบนลงเนาะมันก็อาจจะมีส่วนเป็นไปได้นะครับ แต่จริงๆอ่ะ4-5 วันอ่ะมันไม่น่าจะลดลงเยอะขนาดนี้เนาะถ้าจาก 3,000 เหลือสัก 2,950 อย่างเงี้ยก็โอเคนะ ก็ยังโอเคอยู่นะ แต่อันนี้มันลงไป 2,400 ก็น่าจะมีจุดรั่วนะครับ ก็ลองหาจุดรั่วดูนะครับ จุ่มน้ำเลย ถ้าเป็นผมผมก็จุ่มน้ำเลย ผมจะส่งเล็กปรับในไปซ่อมแจ้งที่อยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิ้งค์ไลน์นะ ลิ้งค์ไลน์ผมทิ้งไว้ตรงใต้คลิปตรงนี้นะครับ ก็จิ้มทักข้อความมาได้นะครับ ทักไลน์ทักเฟซมาก็ได้นะครับ ผมที่ทิ้งไว้ทุกคลิปเนาะมีคลิปที่แล้วไม่ได้ทิ้งลืมนะครับก็มีปุ่มสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะครับก็จิ้มเข้าไปก็จะเป็นลิ้งค์ไลน์ผมอยู่ข้างล่างนะครับแล้วถ้าเห็นปุ่มกดถูกใจก็กดให้ด้วยแล้วกันนะครับอยู่ไม่ไกลกันเนาะก็โอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่กดถูกใจก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านเนาะแค่กดถูกใจก็มีกำลังใจแล้วเพราะทุกวันนี้ ทำคลิปมาขนาดนั่งพูดเฉยๆติดเหลืองทุกคลิปเลยผมก็ เมื่อก่อนนี้ก็ต้องมาแก้คลิปปก แก้ชื่อแล้วก็ไปยื่นใหม่ตอนหลังๆนี่ก็มายื่นเลยเหลืองก็ปล่อยมันเหลืองไปเพราะว่า เราไม่ได้คาดหวังจะเอารายได้จากมันนะก็คือความคาดหวังของผมก็คือผมอยากได้โล่เงินนะก็คือ100,000 ซับอันนั้นคือจุดมุ่งหมายของผมเลยที่ผมทำคลิป เพราะฉะนั้นมันติดเหลืองมั่งเขียวมั่งก็ปล่อยมันไปเนาะก็อาศัยเพื่อนๆกดให้กำลังใจกัน ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ พี่ครับผมมีปัญหาเกี่ยวกับสปริงค้อนตีไม่แตกนะครับผมควรใช้สปริงขนาดไหนดีเติมลม 3,000 นะครับก็คือสปริงนะครับ จริงๆอะเมื่อก่อนผมก็เคยใช้แบบเส้นใหญ่เลยนะ ปรากฏว่าแกนหักนะครับเมื่อก่อนนี้ ก็คือถ้าเราใช้สปริงแข็งมากอะมันก็ไปเป็นภาระวาล์วนะครับจริงๆอะ ที่ผมว่าเหมาะสมนะที่เหมาะสมนะก็คือ 1.2 1.4 เนี่ยใช้ได้หมดเลย ถ้า 1.4 นี่ก็ถือว่าแข็งแล้วนะถ้า 1.2 นี่ก็จะโอเคปกติอยู่เนาะก็คือมันจะขึ้น โหลดนิ่มอะไรนิ่มถ้า 1.2 เอ้ย 1.4 หรือ 1.6 นี่มันเริ่มแข็งแล้วมันเริ่มจะ ไปเป็นภาระโหลดอีกแล้ว ก็คือถ้าถามผมก็คือเส้นรอบวง 1.2 ไม่ใช่เส้นรอบวงเด็กขนาดเส้นของสปริงนะครับก็คือ 1.2 มิลหรือ 1.4 มิลนะครับส่วนความโตก็แล้วแต่ค้อนนะ ถ้าค้อนมันรู 20 มิลก็ใช้สัก 18 16 ก็ได้นะครับ แต่ตัว FX อะผมใช้เท่านี้เองเท่านี้ก้อยเองนะมันก็ตีแตกนะ ก็คือตัวเนี้ยถ้าเราใส่สปริง 1.4 ไปแล้วนะครับแล้วมันยังแตกไม่แรงก็ให้ไปแก้ที่วาล์วเนาะก็คือชุดค้อนก็ให้ ไล่สปริงแค่ ใหญ่สุดก็คือ 1.4 หรือ 1.6 แค่นั้นก็พอนะครับแล้วก็ไปไล่แก้ที่วาล์วเอานะครับให้มันแตกง่ายกว่าเดิมเนาะ ก็ส่วนมากมัน 1.4 นี่ก็เหลือๆนะครับแตกสบายอยู่แล้วนะครับ 3,000 ก็แตกนะ อันนี้ PK นักล่านะครับเขาบอกว่าหัวระเบิดกับหัวธรรมดาอันไหนใช้ดี และทำเป้าหมายเสียหายกว่ากันก็คือหัวระเบิดมันก็จะมีหัวแฉกหัวแหลมหัวบากหลายอย่างนะครับ ถามว่าอันไหนทำลายเป้าหมายได้ยังไงมันก็ต้องหัวระเบิดนะครับเพราะว่าพอมันปะทะปุ๊บมันเป็นบากเนาะมันก็จะแตกออกนะครับ มันแตกออกเป็น มันก็จะทำให้รูที่ปะทะใหญ่นะครับหรือว่ามันสร้างความเสียหาย ให้กับสิ่งของที่เราไปปะทะมันนะไม่เหมือนหัวโดมนะครับหัวโดมมันเป็นเกลียวนะมันหัวมันโดมนะพอมันปุ๊บมันก็ทะลุออกไปเลยนะครับมันไม่แตกเหมือนพวกหัวบากหัวระเบิดนะก็คือ แรงปะทะมันสู้หัวระเบิดไม่ได้อยู่แล้วหัวโดมอ่ะแต่ว่าหัวระเบิดมันก็ มันก็มีข้อเสียนะครับ เวลาเรายิงไกลๆ หรือว่าเราทำความเร็วเยอะๆก็คือตรงหัวมันนะมันก็ไปโดนแรงต้านที่หัวมันนะมัน มีทั้งหัวแหลมก็มีนะที่มันจะทำให้ระเบิดอะทะลุทะลวงหัวบากอะไรก็มีหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นถ้ายิงไกลผมว่าหัวโดมใช้ดีกว่าถ้าเอายิงใกล้แรงทำลาย สูงก็คือหัวระเบิดนะครับ แต่หัวระเบิดยังไงก็สู้8มิลไม่ได้นะ8มิลนี่ มันแรงทำลายมันเยอะกว่านะก็คืออิฐบล็อกมันก็ทะลุไปเลยแต่ถ้าเป็นหัวระเบิดนี่มันก็อาจจะไปแตกใส่อิฐบล็อกนะก็คือมันไม่เหมือนกันนะลูกเหล็กกับลูกตะกั่ว คุณพงศพัฒน์นะครับเก็บเสียง PCP ขนาดของเกลียวเท่ากันหมดไหมครับไม่หมดเนาะก็คือเก็บเสียง เนี่ยเท่าที่ผมเจอนะก็จะมีเกลียวอินโดเกลียว CZ เกลียวลูเกอร์ไอ้ลูเกอร์เนี่ยส่วนมากจะเป็นพวกปืนสั้นนะแต่ถ้าเป็นปืนยาวนี่ ก็น่าจะเป็น CZ กับอินโดเนาะก็คือ CZ เนี่ยส่วนมากจะอยู่ในพวกตระกูลลูกกดนะพวกดินขับ ถ้า PCP ก็จะส่วนมากจะเป็นอินโดนะแต่ CZ ก็มีบ้างนะครับ ก็ เท่าที่เจอก็คือจะรู้ได้ยังไงจะรู้ได้ไงถ้าเป็นอินโดก็คือน็อตตัวเมียนะครับน็อตตัวเมียล้อหน้าอย่างเงี้ยนะครับไปหมุนดูใส่ปลายถ้ามันเข้าได้ก็เป็นอินโดเนาะก็คือภาษาช่างผมไม่รู้ว่าเขาเรียกเกลียวอะไรเกลียวอะไรแต่ผมรู้ว่า ถ้ามันไอเนี้ยเข้าได้ก็คืออินโดนะครับถ้าไอเนี้ยไปใส่แล้วเข้าไม่ได้ก็แสดงว่าต้องเป็น CZ เนาะถ้าเป็นตระกูลของปืนยาวนะ หรือว่าถ้าใครจะเสริมก็ลองเสริมมาหน่อยนะว่าถ้าเป็น CZ เราสังเกตแบบไหนอินโดเราสังเกตแบบไหนก็เอาถ้าใครมีประสบการณ์ก็ลองมาแบ่งปันกันได้นะครับ น้ำยาหล่อเย็นสูบแรงดันสูงราคาเท่าไหร่น้ำยาหล่อเย็นเนี่ยไม่น่ามีขายนะครับก็คือน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยเราสามารถซื้อของไอ้ที่มันเติมมอเตอร์ไซค์ได้นะครับไอ้เติมหม้อน้ำพวกนี้มันจะเป็นน้ำยาที่ไม่ก่อให้เกิดตะกอนไม่ก่อให้เกิดสนิมเนาะก็เอาสามารถเอามาใส่สูบได้นะครับ ใส่น้ำเปล่าเลยได้ไหมใส่น้ำเปล่าเลยมันก็ได้นะครับแต่มันไม่ดีนะมันเป็นตะกอนเป็นอะไรนะมันก็สู้น้ำยาหล่อเย็นไม่ได้ของมอเตอร์ไซค์ผมไม่แน่ใจว่ากระปุกเท่าไหร่นะผมว่าไม่กี่ตังค์นะก็สามารถซื้อมาใส่กันได้นะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ ก็คงจบเพียงเท่านี้ใครติดขัดปัญหาตรงไหนก็สอบถามมาได้เหมือนเดิมนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันคลิปหน้านะครับก็มีปัญหาก็คอมเมนต์มาได้นะครับถ้าเกิดพรุ่งนี้ไม่มาก็มาลืนนะก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าลูกยังเล็กอยู่เนาะถ้าส่วนมากถ้าผมมีโอกาสผมก็อยากจะมาตอบให้ทุกวันเนาะก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้แหละครับไปแล้วครับ